สวัสดีครับมาพบกับผมนะฮะ พอด Walk Alone นะครับในช่อง YouTube ช่องนี้นะฮะ พอด Walk Alone นะครับก่อนที่เราจะไปคุยกันนะครับอย่าลืมนะครับใครที่อยากติดตามอยากมาดูคลิปนะครับมาดูข่าวที่อัปเดตต่างๆนานาอย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ Subscribe ช่องนี้ไว้เลย พอด Walk Alone นะครับ ช่วงนี้ครับจะไปคุยเรื่องอื่นไม่ได้นะครับเราต้องคุยเรื่องนี้เลยนะครับนั่นก็คือเจ้าหนูคนนี้ฮะ จาเรล ควอนซ่านะครับซึ่งช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าฮอตเลยทีเดียวนะครับมีแต่คนพูดถึงเยอะนะครับไม่ว่าจะตามเพจหรือตามสื่อต่างๆนะครับของทางอังกฤษก็ดีแล้วก็ทาง ประเทศไทยก็ดีนะครับก็ต้องบอกว่านัดล่าสุดนะครับจาเรล ควอนซ่านะครับได้ลงเล่น ให้กับลิเวอร์พูลนะครับเต็ม 90 นาทีนะครับในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกที่บุกไปเยือนยูนิยงแซงกิลุสนะครับแต่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ได้ผลแพ้กลับมานะครับ ต้องบอกว่าควอนซ่าเนี่ยนะครับกับการเล่นนะครับให้กับลิเวอร์พูลนะครับ ทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ประวัติคร่าวๆของเจ้าหนูคอนซ่าก่อนละกันนะครับคอนซ่าเนี่ยนะครับเป็นนักเตะ นะครับอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่มาตั้งแต่ 5 ขวบนะครับแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับเจ้าคอนซ่าเนี่ยได้ย้ายนะครับไปร่วมทีมบริสตอลโรเวอร์นะครับในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับไปอยู่กับกุนซืออย่างโจอี้บาตันนะครับซึ่งทางโจอี้บาตันนะครับก็เอ่ยปากชมนะว่าทางคอนซ่าเนี่ยทำผลงานได้ดีนะครับและเขาก็ออกมาพูดเลยว่าถ้าคอนซ่าเนี่ยไม่ได้เจ็บหนักหรือว่าเหลวไหลไปสักก่อนเนี่ยนะครับมีสิทธิ์ติดชุดใหญ่ กับลิเวอร์พูลแน่นอนนะครับก็คือ ทางบาตันเนี่ยเอ่ยปากชมมาขนาดนี้เลยนะครับเพราะว่าเขาเป็นตัวหลักให้กับ Bristol Rovers นะครับแล้วก็ทำผลงานได้โดดเด่นเลยทีเดียวนะครับสำหรับจาเรล ควอนซ่านะครับแล้วก็ รับประเด็นที่เราจะมาคุยกันนะครับที่เราบอกว่าควอนซ่าเนี่ยจะแทนเวอร์จิล ฟานไดค์ในอนาคตได้ไหมนะครับซึ่งในหลายๆคนได้เห็นไปแล้วนะครับทั้งฟอร์มก็ดีนะครับหรือว่าการเล่นก็ดีของควอนซ่าเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับแล้วก็ดักตัดบอลได้ดีมากนะครับบางทีเนี่ยนะครับแบกทีมเลยด้วยซ้ำนะครับแบกชุด กองหลังทั้งชุดเลยด้วยซ้ำนะครับก็ช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะที่ทางโจเอลมาติปนะครับมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับก็เลยทำให้ควอนซ่าเนี่ยได้รับโอกาสลงค่อนข้าง ที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนิดนึงนะครับ ระหว่างคอนซ่ากับยูนิยงแซงกิลุสนะครับก็เล่นไปทั้งหมด90นาทีนะฮะผ่านบอลสำเร็จเนี่ย95ครั้งนะครับความแม่นยำเนี่ย 95% นะครับวางบอลยาวแม่นยำเนี่ย13ครั้งนะครับวางไปทั้งหมด16นะฮะชนะแท็กเกิล4ครั้งเลยนะครับชนะ 100% เลยนะครับดวลลูกกลางอากาศนะครับชนะทั้งหมด7ครั้งนะครับสกัด3นะครับแย่งบอลได้คืนได้5ครั้งนะครับแล้วแถมมีประตูด้วยนะผมต้องบอกเลยนะครับว่าควอนซ่าเนี่ยตั้งแต่ที่ผมดูเขาเล่นเนี่ยนะครับเขาเป็นกองหลังที่ค่อนข้างจะกล้านะครับจ่ายบอลนะครับคือกล้าแทงทะลุมาแดนกลางเลยอะนะถ้าเป็นเด็กคนอื่นนะครับเอาง่ายๆไปยกตัวอย่าง แนทฟิลิปหรือว่าลิสวิลเลียมก็ได้ที่ขึ้นมาชุดเดียวกันเนี่ยนะครับขึ้นมาในระดับไล่เลี่ยกันเนี่ยนะครับ การจ่ายบอลรวมถึง ลักษณะท่าทางการเล่นเนี่ยนะครับควอนซ่าเนี่ยดูแล้วมีทรงมากกว่าทำได้ดีกว่าโอเคครับลิสวิลเลียมกับแนทฟิลิปเคยช่วยทีมเราไว้ให้จบ top four เมื่อช่วงโควิดนะครับ แต่นะครับความผิดพลาดหรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับของทั้งแนทฟิลิปและลิสวิลเลียมก็ดีนะครับดูแล้วมันเยอะกว่าคอนซ่านะครับคอนซ่าเนี่ยนะครับง่ายๆเลยครับต้องการเกมที่มากกว่าเดิม นะครับถ้าช่วงนี้นะครับคล็อปเนี่ยไว้วางใจ สำหรับจาเรลคอนซ่านะผมบอกเลยนะครับอนาคตตัวแทนฟานไดค์เราไม่ต้องหาที่ไหนแล้วนะครับคล็อปเนี่ยเริ่มใช้คอนซ่าเนี่ยมาตั้งแต่ช่วง pre-season ละใครๆก็เห็นนะครับแล้วทุกคนเนี่ยผมว่าได้เห็นฟอร์มมาสักระยะหนึ่งนะครับฟอร์มที่โดดเด่นของเขาเนี่ยที่เห็นแล้วมันเปรี้ยงป้างเลยก็วันที่ไปเล่นฟุตบอลคาราบาวครับนะครับนัดที่เจอกับทางเลสเตอร์ซิตี้นะครับวันนั้นเนี่ยคอนซ่าได้ลงเป็นตัวจริงด้วยนะครับแล้วก็ทำผลงานได้ดีนะครับเล่นกับรุ่นพี่ได้สบายๆนะครับไม่เคอะไม่เขินเลยกับเด็กอายุแค่20เท่านั้นเองนะครับแล้ว ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมนะครับ มกราคมนี้นะครับจาเรลคอนซ่าขออภัยผมเข้าใจแล้วว่าทำไมมกราคมนี้เยอร์เกนคล็อปเขาถึง ไม่คิดจะซื้อกองหลังตัวใหม่ นะครับมันก็คือการเปิดโอกาสให้จาเรลคอนซ่านั่นเองนะครับถามผมว่าจะทดแทนฟานไดได้ไหมผมว่าเด็กคนนี้มีของแล้วจะมาแทนฟานไดได้แน่นอนในอนาคตนะครับส่วนท่านใดมีความคิดเห็นยังไงนะฮะก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้นะครับในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับส่วนคลิปหน้านะครับจะเป็นข่าวมาอัปเดตอะไรก็อย่าลืมไปกด Subscribe ไปกดติดตามกันได้วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ